ต้องบอกว่าทำไมผมขึ้นมา
อา
<laughs> พอดีผมเนี่ย
<chuckles>
เป็นประธานมูลนิธิ
ค่ะ
หนึ่งนะครับชื่อมูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งเดิมทีเนี่ยผู้ก่อตั้งมูลนิธิเนี่ยก็คือท่านสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ ท่านสุรัตน์เนี่ยเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของนักถ่ายรูป
ค่ะ
เป็นผู้สะสมกล้อง แล้วก็สะสมรูปภาพประวัติศาสตร์ต่างๆไว้เยอะ แล้วก็ท่านก็เลยตั้งมูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทย แล้วก็เมื่อท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาก็หาใครมาเป็นประธานมูลนิธิไม่ได้ ก็เลยมาเชิญให้ผมเนี่ยมาเป็นประธานมูลนิธินะครับพอดีผมรู้จักกับท่านสุรัตน์เป็นการส่วนตัว
ค่ะ
ก็เลยรับที่มาเป็นประธานมูลนิธิ ตอนที่มารับเนี่ยผมก็บอกกับคณะกรรมการมูลนิธินะว่าผมมารับเป็นประธานมูลนิธิให้ แต่ว่าผมคิดว่า ไม่ใช่เป็นเงื่อนไขนะ แต่ว่าผมอยากจะเน้นว่าวิธีการทำงานก็คือว่า
ค่ะ
ทำอย่างไร ที่จะใช้ภาพถ่าย ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ
อื
ผมบอกนี่หลักเลยนะ
ม
ถ้าเราทำมูลนิธิกันเนี่ยเราไม่ได้เพียงแต่ว่าจะส่งเสริมการถ่ายภาพ
ค่ะ
แต่เราจะต้องทำว่าภาพถ่ายเนี่ย เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ เช่นสมมุติ อาจจะมีภาพถ่ายสวยๆสักภาพหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นภาพแห่งความสุข แล้วคนอยากไปเที่ยว
อา
หรือไปถ่ายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ภาพแห่งความสุข
ค่ะ
แต่เป็นภาพแห่งความเศร้า เช่นไปถ่ายสิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลาย
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถจะบอกพี่น้องประชาชนเห็นไหมเนี่ยความทุกข์มาแล้ว
อืม
สิ่งแวดล้อมไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เลยเพราะเราไม่รักสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เราทำลายสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
หรือไปถ่ายการพัฒนาประเทศ ไปถ่ายภาพของมอเตอร์เวย์ที่ยกระดับเหนืออ่างเก็บน้ำลำตะคองที่โคราช
อา
เราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้โห มีโครงการใหญ่ๆอย่างนี้ไปต่างจังหวัดเหรอนี่คือการลดความเหลื่อมล้ำอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยส่งเสริมแนวคิดนี้ แล้วก็เลยเป็นที่มาว่าพอดีทางพราวกรุ๊ปร่วมกับภาคเอกชน ร่วมกับการท่องเที่ยว แล้วก็หลายๆภาคส่วนเนี่ยจัดงานหัวหินเมืองความสุข ก็เลยพูดคุยกันในคณะกรรมการมูลนิธิ
ค่ะ
วันนี้มันเป็นโอกาสแล้วนะ มันเป็นโอกาสที่มูลนิธิเนี่ยจะได้ใช้เจตนารมณ์มาส่งเสริม ก็เลยเป็นที่มาว่ามูลนิธิเนี่ยจะร่วมกับภาคเอกชน ร่วมกับแคลคอม ร่วมกับหลายๆบริษัทจัดงานประกวดนะครับ ภาพถ่ายหัวหินเมืองแห่งความสุข
อืม
แต่ผมอยากจะเน้นนะครับว่า คอนเซปต์คืออะไร
ค่ะ
เราไม่ต้องการที่จะบอกว่านี่คือภาพถ่ายที่ professional นะ
อืม
คุณต้องเอากล้องซูมยาวๆ
เลนส์ยาวเท่าแขนไม่ต้องใช่ไหมคะ
แล้วก็เลนส์ใหญ่ๆหนักๆมาถ่ายไม่ใช่นะ เพราะนั่นไม่ใช่ความสุขแล้ว
อา
เราอยากจะเหมือนกับเป็นภาพถ่ายอะไรที่ง่ายๆนะ
ค่ะ สามารถถ่ายได้จากมือถือ
แล้วก็ ถ่ายได้ทุกคน
อา
เด็กๆ2 ขวบ 3 ขวบ 4 ขวบหยิบกล้องมือถือของพ่อแม่มา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ่ายเลยก็ได้
อืม
นะ ฉะนั้นต้องการเป็นอะไรที่เป็นภาพถ่ายที่ถ่ายง่ายๆ
ค่ะ
แล้วก็ถ่าย บรรยากาศแห่งความสุขที่เกิดขึ้นเมื่อคุณมาเที่ยวหัวหิน
เกิดขึ้นจริงเป็นโมเมนต์มากกว่า
คุณเกิดขึ้นเช่นสมมุตินะทั้งครอบครัวไปเที่ยวกัน แล้วไปนั่งกินอาหารที่หมู่บ้านประมง แล้วก็รู้สึกมีความสุข แล้วลูกอาจจะหยิบโทรศัพท์ของพ่อมา
ค่ะ
เซลฟี่
อา
สวยๆกันริมหาดหัวหิน
ค่ะ
หรือว่าสวยๆกับอาหารทะเล
ค่ะ
หรือไปเดินกันริมทะเลยามเช้า หรือตอนเช้าตื่นมาตักบาตร หรือไปเที่ยววัดห้วยมงคล
อา ค่ะ
นะหรือไปชมความสวยงามต่างๆ ไปเดินตลาดฉัตรชัย ไปนั่งกินอาหาร เห็นอะไรที่สวยๆงามๆแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายภาพถ่ายภาพภาพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วภาพนั้นเนี่ย สะท้อนให้เห็นว่าความสุข
อืม
ฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องบอกว่าโอ้คุณต้องถ่ายภาพแบบ professional นะ
อืมต้องแบบ center อะไรอย่างงี้ไม่ต้องอา
ภาพต้องชัดกล้องต้องชัดไม่ใช่ อะไรก็ได้ และโดยเฉพาะเนี่ยผมคาดหวังนะคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นภาพถ่ายที่เกิดจากมือถือ นะครับ
อืม
ภาพถ่ายจะเกิดที่มือถือ เพราะวันนี้มือถือไม่ใช่โทรศัพท์แล้ว
ค่ะ
นะมือถือเป็นอะไรทุกอย่าง ฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเอาถ้าอย่างนั้นจัดอย่างนี้ไหม
ค่ะ
จัดประกวดภาพถ่าย แล้วทุกคนที่เป็นนักท่องเที่ยวคนไทยที่ไปเที่ยวหัวหิน แล้วก็ถ่ายภาพของเหตุการณ์ที่เกิดในเมืองหัวหิน
ค่ะ
นะครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม
อา
ขอให้เริ่มถ่ายภาพเนี่ยตั้งแต่ 15 ตุลาคมไปถึง
เริ่ม15 ตุลา
15 มกราคม
ค่ะ
3 เดือนนะฮะ
อ๋อตลอด 3 เดือน
แล้ววิธีการของเราเนี่ยก็คือเมื่อถ่ายเสร็จเนี่ยขอว่าสมมติวันนี้คุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวหัวหินวันที่
ง่ายมาก ค่ะ
15 ตุลาถ่ายภาพเลย
ค่ะ
อะไรก็ได้ในช่วงนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถึงวันที่ 15 มกราพอถ่ายเสร็จนะครับ ถ่ายจากกล้องมือถือเนี่ย
ค่ะ
นะหรือจะเป็นกล้องธรรมดาก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ยก็โหลดเลย
อืม
ส่งมาที่มูลนิธิภาพถ่ายเขามีไลน์ของเขาพอถ่ายปั๊บกดไลน์มูลนิธิภาพถ่าย
ค่ะ ค่ะ อา ส่งผ่าน LINE ได้เลย แค่ add LINE อันนี้ขึ้นแล้วนะ
ยิง
คะ
add LINE เนี่ย
add LINE ตามนี้นะคะ
add ไลน์เนี่ยสมมุติถ่ายภาพเสร็จตูมปั๊บ add ไลน์เสร็จส่งเลย 1นาทีจบท่านก็สามารถส่งภาพเข้ามาประกวดแล้วนะ
อืมง่ายมาก
และมูลนิธิเนี่ยก็จะรวบรวมภาพถ่าย
อืม
อาจจะเป็นแสนๆก็ได้
ค่ะ
สมมุติคนไปเที่ยวหัวหิน3สมมุติเมื่อกี้ท่านผู้ว่าบอกว่าคนไทย6ล้านคนนักท่องเที่ยวต่างประเทศช่วงนี้ไม่มี6ล้านคน6ล้านคนหาร12เดือนสมมุติเดือนละ 500,000 3เดือนล้านห้า
ค่ะ ค่ะ
สมมุติในช่วง3เดือนอาจจะมี1,500,000คน
อืม
เราก็ไม่จำกัดนะ
ค่ะ
ว่าส่งได้กี่
ส่งมาได้เรื่อยๆตอนนี้กรรมการนั่งค้อนแล้วนะคะ
ส่งได้ทุกภาพจะส่ง 100ภาพจะส่ง100ภาพก็ได้นะจะส่งกี่ภาพก็ได้นะแล้วเราก็มีกติกาอย่างนี้
ค่ะ
เราไม่อยากไปอั้นนะไม่อยากไปอั้นว่าโอ้โหส่งตั้งแต่15ตุลาถึง15มกราแล้วเมื่อไหร่จะรู้ว่าได้รางวัลเอาอย่างนี้ส่งได้ตลอดแต่ว่าเราจะแบ่งเป็น3ช่วง
อา อ๋อ
นะ เราจะให้รางวัลทุก1เดือนเลย
ค่ะ
สมมุติ15ตุลาถึง15พฤศจิกาอันนี้เดือนนึงแล้วนะงั้นใครถ่ายรูปตั้งแต่15ตุลาถึง15พฤศจิกาปั๊บเราเอาเดือนแรกเนี่ยมาให้รางวัลครั้งที่ 1ต่อไปใครถ่ายรูปตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนถึง15ธันวาเอามาให้รางวัลครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3ก็ตั้งแต่วันที่16 ธันวาถึง15มกรา
พฤศจิ แจกรอบที่ 1 ค่ะ ธันวาคม รอบที่ 2 15 ค่ะ ค่ะ
ช่วง3เดือนก็จริงแต่เราซอยเป็น3 section
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความสนุกไม่ใช่ว่ารอ 3เดือนแล้วค่อยได้รางวัลแล้วรางวัลเนี่ยคืออะไร
อืม ค่ะ คืออะไรบ้าง
นะฮะรางวัลเนี่ย กติกาเดี๋ยวท่านบอกนะรางวัลเนี่ย เราก็จัดงี้เรามีรางวัลในประเภทของรางวัลมี3รางวัล
ค่ะ ค่ะ
สมมุติท่านถ่ายรูปตั้งแต่15 ตุลาถึง16 พฤศจิกาพอถ่ายจบส่งภาพเข้ามาประกวดสมมุติ
ค่ะ
100,000 ภาพ มูลนิธิภาพถ่ายก็จะมีกรรมการมาตัดสินภาพว่าภาพแห่งความสุขภาพไหนควรจะได้รางวัล
ค่ะ ค่ะ
เราจะเริ่มต้นด้วยรางวัลอย่างนี้ก่อนว่ามี3รางวัล
ค่ะ
1 รางวัลชมเชย
อ๋อ
2 รางวัลชื่นชม
<laughs>
นะแล้วก็3รางวัล
ประทับใจสุด
รางวัลที่
represent
รางวัลที่ประทับใจนะ
อาค่ะ
รางวัลปลอบใจรางวัลอะไรเงี้ยนะ3รางวัลเนี่ย
อา ก็เรียกได้ว่าแจกให้เหอะ
นะแล้วก็รางวัลชื่นชมเนี่ยนะครับรางวัลชมเชยเริ่มต้นในรางวัลชมเชยเนี่ยมี30รางวัล
ค่ะ โอ
ในแต่ละเดือนนะ
้
ก็คือได้ไปพักที่โรงแรม Holiday Inn
ค่ะ
นะครับ1คืนมูลค่า 6,000 บาท30รางวัล
ค่ะ
6,000 คูณ 30 ก็คือ
อืม
180,000 อันนี้ก็คือรางวัลชมเชย
ค่ะ อืม
รางวัลที่2ก็คือรางวัลชื่นชม
อืม
รางวัลชื่นชมก็รองจากรางวัลชมเชยก็คือได้รับบัตรสวนน้ำ 2ใบ
ค่ะ 2ใบนะคะ
ใบละ 1,200 มูลค่า 2,400 มีทั้งหมด90รางวัล
ค่ะ โอ้โฮ
นะ
ค่ะ
รางวัลที่3คือรางวัลชื่นใจ
อ๋อชื่นใจ
รางวัลชื่นใจก็คือรางวัลปลอบใจแต่เรียกรางวัลชื่นใจ
เออ
คนละ500บาทเงินสดนะ500 บาทใครได้รางวัลชื่นใจเอาไปเลย500บาทมีทั้งหมด
อ๋อ แค่กดชัตเตอร์นะคะ
100รางวัลนะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละเดือนนะรางวัลชมเชย30รางวัลไปนอนโรงแรม
มีความพยายาม ค่ะ
Holiday Inn นะรางวัลชื่นชม
ชื่นชมได้
90 รางวัลไปเที่ยวสวนน้ำวานานาวาแล้วก็รางวัลชื่นใจเงินสด500บาท100รางวัล
ไปเที่ยวสวนน้ำ อืม
อันนี้ในแต่ละเดือน
ค่ะ
ก็จะได้รางวัลเหล่านี้เนี่ยฉะนั้นเดือนแรกก็จะแจกรางวัลชุดนี้เดือนที่ 2ก็แจกรางวัลชุดนี้เดือนที่3แจกรางวัลชุดนี้แล้วถามเอ๊ะแล้วมีแต่รางวัลชมเชยรางวัลชื่นชมรางวัลชื่นใจแล้วไม่มีรางวัลชนะเลิศเหรอ
ค่ะ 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 ชื่นใจ รางวัลชนะเลิศค่ะมีไหมีคะ
<laughs> ม งั้นเนี่ยเราก็เอาแชมป์มาชิงแชมป์ในแต่ละเดือนที่เราแจกรางวัลเนี่ยใครที่ได้รับรางวัลชมเชยก็คือมี30รางวัลใช่ไหม
ค่ะ
เดือนแรกชมเชยมี30รางวัลเดือนที่ 2 ชมเชยมี30รางวัลเดือนที่3ชมเชยมี30เราเอา90รางวัลเนี่ย
เดือนที่ 2อีก 30 90 รูป
มาตัดสินว่าใครจะได้ชนะเลิศที่1รองชนะเลิศที่2และรองชนะเลิศที่3อ้าวพอครบ3เดือนปั๊บ
อืม
เอาชมเชย90มาตัดสิน รางวัลชนะเลิศคืออะไร
ค่ะ
เงินสด 40,000 บาท
อื
แล้วก็ได้กล้องดิจิทัลของ
ม
Canon มูลค่า 80,000 รวมแล้วก็เป็นเงินประมาณ
อา ค่ะ
120,000 นี่รางวัลชนะเลิศที่1นะ
ค่ะ ค่ะ
ใครได้รองชนะเลิศที่2เงินสด 20,000 บาทนะใครได้รับรางวัลรองชนะเลิศที่3ก็คือได้ไปนอนที่โรงแรมอินเตอร์คอน <laughs>
อืม ว้าว
นะมีทั้งหมด12มีทั้งหมด10รางวัล
ค่ะ
ห้องพักก็คือมูลค่า 12,000 บาท
อืม
ฉะนั้นเนี่ยรองชนะเลิศที่2นอนโรงแรมอินเตอร์คอน รองชนะเลิศที่1เงินสด 20,000 ชนะเลิศที่1เงินสด 40,000 บวกกล้องนะ
ค่ะ 40,000 ได้กล้องด้วย พี่ตุลช่างภาพในงานเราอยากได้แล้วนะคะตอนนี้ เตรียมตัวถ่ายรูปแล้วนะคะ
ฉะนั้นนี่ก็คือโครงสร้างของรางวัล แล้วก็ห้วงเวลาของการประกวดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ หรือใครที่ไปเที่ยวหัวหิน ในช่วง 3 เดือนนั้นถ่ายรูปได้หมดเลยนะครับตั้งแต่เด็กๆจนทุกคนมีสิทธิ์ถ่าย
ค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์ส่งกี่ภาพก็ได้ และมูลนิธิเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการ
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในหลักเกณฑ์นะว่าจะตัดสินกันยังไงจะให้ยังไงเนี่ยอยากให้คุณโอได้เล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ คุณโอ๊ตบอกว่าเปิดกว้างมาก
ครับ
กรรมการตัดสินใจลำบากไหมคะหรือว่า
ครับ
criteria ในการตัดสินเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วอย่างที่ท่านสุวัจน์ได้กล่าวไปอะครับคือเราต้องการจะส่งเสริมให้ทุกๆคนเนี่ยได้สื่อสารผ่านภาพถ่ายทุกวันนี้ภาพถ่ายมีพลังมากกว่าที่คุณคิดไว้เยอะครับหลังจากที่โซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทเนี่ยครับการถ่ายภาพภาพหนึ่งแล้วแชร์ลงไปในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันคือการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจด้วย
ค่ะ
ร้านร้านบางร้านหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวบางที่เนี่ย บูมขึ้นมาเพราะการถ่ายภาพและมีการแชร์กันเข้าไป
ค่ะ
ดังนั้นแล้วการถ่ายภาพที่เป็นการประกวดครั้งนี้เนี่ยเราต้องการจะส่งเสริม
ค่ะ
เพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมธุรกิจต่างๆของเมืองหัวหินจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นแล้ว criteria เราไม่จำเป็นจะต้องคุณต้องเป็นช่างภาพมืออาชีพ
ค่ะ
คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นช่างภาพที่เป็น professional
ค่ะ
แต่เราต้องการที่ให้คุณสามารถจะ capture moment ดีๆของการถ่ายภาพเข้ามาและคุณมาแชร์กัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
โมเมนต์หนูดีหรือเปล่าคะ
นี่ คุณสุวัจน์ถ่ายในตอนนี้
หยิบกระถ่ายก็ได้
ครับผม
ก็คือหยิบถ่ายได้เลย แล้วก็ส่งผ่านไลน์ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
ทุกๆคนก็สามารถ
อยู่หัวหินนี่นะ
สมมติว่านี่เราอยู่หัวหิน เราอยู่ริมชายหาด
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมมีความสุข ผมถ่ายเลย ปึ๊บแล้วผมก็กดส่งไลน์ไปที่
แชร์ได้ทันทีครับ
จบละผมเป็นผู้ส่งเข้าประกวดแล้ว
ใช่
เป็นผู้หนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน
ครับ ครับเราเป็นต้องบอกก่อนว่าเป็นการประกวดที่รางวัลเยอะมากๆจริงๆน้อยมากที่จะการประกวดที่ไทยจะมีรางวัลเยอะขนาดนี้และนี่มีตลอด 3 เดือนด้วยใช่ครับเยอะจริงๆ
ก็คือ ค่ะ ใช่ก็คือแจกทุกเดือน ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าจะเอารูปที่สามารถต่อยอดในเรื่องของการท่องเที่ยวได้
ครับ
ส่งต่อความสุขรอยยิ้มนะคะ
ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดหลายๆคนอาจจะงงว่าเราจะทำยังไงในการจะสื่อสารความสุขเนี่ยครับคิดง่ายๆเลยคิดง่ายๆคือ
เทคนิคค่ะเทคนิค
ถ้าเกิดเราถ่ายรูปแล้วเราดูรูปนี้แล้วเรายิ้มตามจบเลย แค่นี้ก็ส่งได้แล้วครับ
ถ่ายรูปที่เรากดแล้วเรารู้สึกมีความสุขแล้วก็ยิ้มตาม
รู้สึกยิ้มใช่ ใช่ครับ
เราเซลฟี่ตัวเราเอง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ มันจะสื่อออกมาทาง
ได้เลย ใช่
หน้าตาเราด้วย
ใช่ครับ
นะคะ ก็เอาเป็นว่าทุกๆคนสามารถร่วมสนุกได้แน่นอน เพียงแค่คุณต้องเริ่มจาก plan ไปหัวหินก่อนนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ พณท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภ แล้วก็คุณโอ๊ตชัยสิทธิ์จุนเจือดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ